สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นร้อน ที่ทำเอาแฟนๆ ตาลุกวาวกันเลยทีเดียว หลังจากที่คุณมารีเบิร์นเนอร์เชิญเก๋ไก๋สไลเดอร์ YouTube ชื่อดังมาสัมภาษณ์ในรายการ มารีฝากให้คิด ทางช่อง YouTube วันเพกาว เผยสาเหตุเลิกแฟนหนุ่มสไปซ์ที่ทั้งคู่คบกันมานานถึง เจ็ด ปี เพราะสาเหตุเพียงแค่เบื่อ แต่ไฮไลท์เด็ดคือ การที่เก๋ไก๋ยอมรับว่ากำลังมีคนคบหาคนใหม่แล้ว แต่ยังไม่อยากเปิดตัวให้ใครทราบ ไม่อยากให้ใครรับรู้ ซึ่งหลังจากทีมงานถามว่าใช่คนในข่าวหรือเปล่า เจ้าตัวก็หัวเราะ ก่อนเผยว่า ก็ไม่รู้สิ ชอบให้คนสงสัยจะได้ติดตามหนูกัน แล้วเจ้าตัวก็หัวเราะ พร้อมกันนี้คุณเก๋ไก๋ยังเผยอีกว่า สไปซ์แฟนเก่ารู้เรื่องคนคุยใหม่มาตลอด เพราะตนก็บอก ถ้าวันหนึ่งเขาเห็นอะไร สไปซ์จะได้รู้เลยว่าใช่ ทั้งนี้ทำเอาแฟนคลับสงสัยว่าคนคนนั้นคือใคร หากชอบเนื้อหาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราต่อไปกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ